ค่ะเดี๋ยวให้คุณณัฐมนต์พาไปดูกันหน่อยตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดพิษณุโลกเขามีนักธุรกิจมาร่วมลงทุนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของพืชสมุนไพรนะคะในการใช้บำบัดรักษาโรคต่างๆนะคะทางจังหวัดพิษณุโลกเองค่ะทางด้านของนักธุรกิจเมืองหลวงนะคะเขามีการรุกตลาด Wellness Tourism นะคะแล้วก็การแพทย์แผนไทยชูพืชสมุนไพรกัญชงกัญชาบำบัดรักษาโรคค่ะ ที่บริษัท Medical Empire จำกัดนะคะถนนพิษณุโลกบึงพระนะคะที่ตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยทางด้านของนายรณชัยจิตวิเศษค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นประธานในงานเปิดธุรกิจสุขภาพเวลเนสและการแพทย์แผนไทยผนึกกำลังกับภาควิชาการค่ะปั้นงานวิจัยพัฒนาพืชสมุนไพรเศรษฐกิจกัญชากัญชงทางการแพทย์นะคะชูศักยภาพเทคโนโลยีเกษตรร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกเป็นการร่วมผลักดันส่งเสริมก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะคือการท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมสุขภาพในทริปนั้นด้วยนะคะเช่นการมาพบแพทย์การมารับคำปรึกษามาทำศัลยกรรมมาสปาเป็นต้นนะคะโดยมีนางศศิวรรณศรีพรหมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกและประธานกรรมการบริหารศูนย์การแพทย์บูรณาการ Absolute Health Group กล่าวในนามผู้นำภาคเครือข่ายภาคเอกชนและผู้สนับสนุนบริษัท Medical Empire จำกัดนะคะการเปิดตัวธุรกิจใหม่นะคะภายใต้แบรนด์ อาร์ ดับเบิลยู ซี Retreat Wellness Center และ Clinic House Resort นั่นเองค่ะ
ก็การเปิดในครั้งนี้เป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็นายกฤษดาจียาศักดิ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็บอกว่าสำหรับบริษัท Medical Empire จำกัดนั้นได้ดำเนินกิจการในการพัฒนาธุรกิจ Wellness Spa and Resort รวมทั้งประกอบกิจการคลินิกแพทย์แผนไทยแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ทางบริษัทจะดำเนินการพัฒนาแพทย์ทางเลือกมุ่งหน้ายกระดับธุรกิจด้านส่งเสริมแล้วก็ดูแลสุขภาพทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะการใช้พืชสมุนไพรเศรษฐกิจรวมถึงกัญชาแล้วก็กัญชงซึ่งเป็นสมุนไพรทางเลือกอีกทางหนึ่งเนี่ยนะคะของทางการแพทย์ในการดูแลสุขภาพองค์รวมของพี่น้องประชาชนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการรักษาบำบัดรักษาได้ทั้งในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจ
ค่ะ
สำหรับแนวคิดการมาลงทุนที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมองเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดพิษณุโลกที่เป็นเมืองศูนย์กลางเป็นสี่แยกอินโดจีนเป็นเมืองที่น่าลงทุนมีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่อนข้างมากค่ะที่สำคัญเองเนี่ยก็ตั้งอยู่ในโซนใกล้สนามบินด้วยสำหรับบริษัทนี้นะคะก็ทุกคนก็สามารถแวะเข้ามาใช้บริการนวดแผนไทยแล้วก็สปากันได้รวมถึงในอนาคตเนี่ยนะก็จะมี การใช้การบำบัดรักษาได้อย่างถูกต้องเกี่ยวกับ พืชสมุนไพรทางเลือกอย่างกัญชาแล้วก็กัญชงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของผู้บริหารเองเนี่ยไม่ได้มองเห็นแค่ในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้รับ
ค่ะ
เขามองเรื่องของอาชีพที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
อ่า
อันนี้ก็ต้องขอสนับสนุนในเรื่องของการบริหารงานในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ